ลูกปูนมีวิธีการใช้งานอย่างไร ขอคลิปการใช้งานได้ไหมครับ คลิปนี้จัดให้ค่ะ วิธีการใช้งานก็คือการนำลูกปูนไปหนุนเหล็กไวเมชให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เอาตัวลวด 2 เส้นที่โผล่ขึ้นมาไปมัดกับเหล็กไวเมชแบบนี้ค่ะ โดยการทำลูกปูนจะใช้ปูนกับทรายผสมกันนะคะ ในสัดส่วนปูน 1 ส่วนทราย1ส่วน4ส่วน เติมน้ำในสัดส่วนที่พอเหมาะแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นกรอกปูนที่ผสมได้ที่แล้วลงไปในท่อขนาด 2 นิ้วที่เราเตรียมไว้ตากแดดให้แห้งจนแข็งตัว แล้วนำไปหนุนเหล็กไวเมชก่อนที่เราจะเทคอนกรีตค่ะ ลูกปูนชิ้นเล็กๆ แต่มีหน้าที่สำคัญมากที่จะช่วยให้โครงสร้างของเราแข็งแรง เหล็กไม่เป็นสนิมได้ง่าย จะสังเกตว่าเมื่อเราเทคอนกรีต ลูกปูนจะช่วยดันให้ตำแหน่งของเหล็กไวเมชอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าหากเราไม่หนุนลูกปูนเหล็กก็จะจมอยู่ด้านล่างทำให้ระยะหุ้มเหล็กน้อยจนเกินไป ซึ่งหากระยะหุ้มเหล็กน้อยจนเกินไป เมื่อสัมผัสกับความชื้นเยอะๆ ก็จะเกิดสนิมได้ง่าย และถ้าตำแหน่งของเหล็กไม่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม การช่วยลดการแตกร้าว หรือการรับกำลังของเหล็กเสริมก็จะใช้งานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ แม้อาจจะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่าย และเสียเวลาการทำลูกปูนหนุนลูกปูนไปบ้าง แต่งานที่ได้จะออกมาดีตามที่เราต้องการค่ะ ซึ่งลูกปูนในปัจจุบันนะคะ เราสามารถให้คนงานของเราทำก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อสำเร็จก็มีขายค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ